ตั้งใจแล้วก็ ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
มิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูกาเรนะสังฆังปูเชมิ อะระหังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
หาปะเตนิไสเลนะสุก
เที่ยวเครื่องเทธรรมถวายแด่พระสงฆ์ครับ
បានលបតទៅខាងមុន
ทะเย
សាធុ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
ตังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
มังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ธรรมทุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
อัปปราทา
อัปปราทัง
ธรรมทุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
กตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพะ
วันนี้เราได้ ร่วม ทำบุญการเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีสา ธุสาธุ
ส่งน้ำพระเป็นลำดับที่หนึ่งจากนั้นจะเป็นเจ้าคณะอำเภอ
อโลกรรมทีสรอง จุดเปรียบา
ศรีนับศรีอินทร์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่6ผู้บัญชาการ
เป็นแรง ยาบา
และ ส่งน้ำพระประธานส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำขอพรที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2500 ทุกท่านที่มาร่วมในการทำบุญตักบาตรเชื่อมสัมพันธไมตรีในวันนี้ขอกราบ
โชคดีเลยนายใหญ่มากคือคนไทยเสือทุกที่มาก โอ้นี่โอ้ปักจะเลย มันที่บนเทิง
ลูกหลานเนี่ยเออ เนี่ยก็ลูกมาหาเอาครับ
ถอยไปอีกนะ
ฮะ
เทศกาลวันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยและปีใหม่ของกัมพูชา ก็ขออวยพรให้พี่น้องไทยและพี่น้องกัมพูชาจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ขอให้ความเป็นมิตรภาพระหว่างไทยกัมพูชายั่งยืนตลอดไป
เอากิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมสงกรานต์สองแผ่นดินนะก็เนื่องจากไทยกับกัมพูชานี่ก็มี ประเพณีสงกรานต์เหมือนกันนะครับในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างก็มีกิจกรรม ในแต่ละฝ่ายนะครับก็เลยนัดแนะกันมาจัดสงกรานต์อาจจะ เลยจากห้วงสงกรานต์จริงมานิดหนึ่งแต่ก็ได้มาทำบุญร่วมกันแล้วก็มารดน้ำดำหัว แล้วก็สรงน้ำพระนะก็เป็นการ สานสัมพันธ์นะของมิตรภาพสองแผ่นดินว่า สองฝั่งเราเนี่ยมีประเพณีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันที่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นโอกาสอันดีนี้ก็มา พบปะพูดคุยกันด้วยครับ